เอ็ม จี วางศิลาฤกษ์เตรียมสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้า ตั้งเป้าพร้อมใช้งานตุลาคมนี้ เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี และ เอ็ม จี Sales ประเทศไทย ตอกย้ำวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้บุกเบิกและผู้นำยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย จัดพิธีวางศิลาฤกษ์พื้นที่ New Energy Industrial Park ในนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ Eastern Seaboard สอง จังหวัดชลบุรี เตรียมพัฒนาพื้นที่ภายในโรงงานกว่า เจ็ดสิบห้า ไร่ ให้เป็นพื้นที่ผลิตชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ ร่วมกับพาร์ทเนอร์ และโรงงานผลิตแบตเตอรี่ เพื่อให้รองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ประกอบไปด้วย อาคารโรงงานสำหรับการพัฒนาชิ้นส่วนโมดูลแบตเตอรี่ รวมถึงรายการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าของ เอ็ม จี และพื้นที่สำหรับพัฒนาชิ้นส่วนสำหรับการประกอบรถยนต์ เอ็ม จี ร่วมกับพาร์ทเนอร์บริษัทชั้นนำ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มลานจัดเก็บตู้คอนเทนเนอร์ และคลังสินค้าโลจิสติกส์แห่งใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการขนส่ง ด้วยงบลงทุนมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท แบ่งเป็น สาม ระยะการก่อสร้าง โดยโครงการระยะแรก ตั้งเป้าแล้วเสร็จพร้อมใช้งานภายในเดือนตุลาคมศกนี้